ทำปุ๋ยที่จังเลยนะ ทำปุ๋ยที่จังเลยงานเนี่ย
9 ตุลาคม 2566 นะฮะที่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข311 กม. 37 นะครับ
มีกลิ่นเหมือนกันนะกลิ่นโดน
เส้นที่ ไปจากสิงห์บุรีไปอินบุรีนะ ทางโน้นก็ไปสิงห์บุรีนะ ตรงนี้ไปสิงห์บุรีก็ประมาณ 4-5 กม.ตัวนี้เขาแหวกทางน้ำใช่ไหม เขาทำอะไรนะ แหวกทางน้ำ กำจัด พวกหญ้าพวกเศษ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเพื่อ ถ้าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาล้นมา ก็จะไหลไปตามคลองได้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นการไหลของน้ำนะ เพื่อให้น้ำได้ไหลได้สะดวก น้ำไหลได้สะดวกก็ ต้องลอกคลอง อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าลอกคลองแตกทางน้ำถ้าเป็นสมัยก่อนนี้น่าจะใช้คนเนาะ ตัวนี้ใช้เครื่องจักรละ เขาจะล้วงขึ้นไปละ พวก หญ้า น้ำนี่ หญ้านี่ ก็ต้องให้ แม่น้ำมันเอ่อมานะมันจะได้ไหลไปตาม คลองริมถนนได้สะดวก เพราะงั้นน้ำก็จะ เอ่อนองล้นออกมา แดดจัด <laughs> แดดก็ไม่จัดแต่ว่าอากาศค่อนข้างอบอ้าววันนี้ โอ้นี่ ถางหญ้าไปในตัวเลยใช้แบ็คโฮเนี่ย เกี่ยวพวด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ไปดูนะฮะ ดูแค่ตรงนี้เนาะให้เห็นแล้วล่ะเห็นคร่าวๆ ไม่ใช่ง่ายๆเดี๋ยวนี้
เยี่ยมเลยเชิญครับเชิญครับ
กว่าจะได้แต่ละ ระยะทางไง
ขอบพระคุณมากเลย ปีที่แล้วถึงนี่เลย
เพราะว่าเขาบอกว่าปีที่แล้วน้ำขึ้นมาถึงตรงที่เรายืนอยู่นี่ เกือบถึงตรงที่เรายืนอยู่นี่ แต่ตรงเนี้ยข้างล่างนี่ท่วมหมดเลย นี่ยกระดับสูงขึ้นมาเพื่อหนีน้ำก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้น้ำจะมาอีกหรือเปล่า ก็ผมไม่อยากจะให้ขึ้นมาถึงขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาก็ การแหวกทางน้ำเนี่ยจะช่วยให้น้ำไหลได้สะดวกแล้วก็ไหลออกไป ตรงจุดอื่นได้ที่เป็นแหล่งรับน้ำนะฮะ เช่นพวกคลองต่างๆที่อยู่รายรอบตรงนี้ก็จะช่วยรับน้ำได้ด้วยนะ แม่น้ำน้อยแม่น้ำแม่ลาคลองย่อยของแม่น้ำแม่ลาอย่างเงี้ย แม่ลาเนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำนะชื่อลำน้ำแม่ลา ซึ่งเป็นชื่อที่ ถิ่นกำเนิดของปลาช่อนแม่ลาซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่ ลำน้ำแม่ลานี้เป็น ปลาช่อนจะมีลักษณะเฉพาะตัวความอร่อยจะเป็นลักษณะเฉพาะตัวแล้วว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เรียกว่าIndex Geography นั่นเอง นะฮะ ก็ ดูไปพักหนึ่งก่อน โอเคผมจะให้ดูบรรยากาศ คงไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมขอทานกาแฟก่อนเนี่ยรถ บริเวณตัวนี้สุดแล้วเขาก็จะไป ขยับไปอีกแล้ว มาเรื่อยๆนะฮะก็ตามนี้นะฮะ ผมก็เดี๋ยวขออนุญาตทานกาแฟก่อนแล้วก็นี่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรามาพร้อมทำงานแล้ว กาแฟก่อนครับวันนี้ เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ 9 ตุลาคม 2566 ก่อนเที่ยง